เมามอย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  คุณนายประดิษฐ์ Channel
นี้นะคะ เรามีคำถามจากน้องที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ เขาถามเรามาว่า พี่ดิบคะ หนูจะซื้อบ้าน แล้วหนูควรจะเลือกที่มันใกล้หรือไกลสถานีแค่ไหน ในฐานะที่พี่ดิบบ้านอยู่ไกลจากสถานีนิดนึง พี่ดิบคิดว่าหนูควรจะซื้อแบบไหนดีคะ แล้วเราก็มีการพูดคุยกันมากมายนะคะ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าน้องคะ ถ้าให้พี่เขียนเนี่ยมันน่าจะยาว พี่ก็เลยคิดว่าพี่ทำคลิปดีกว่า และนอกจากจะทำคลิปให้น้องดูแล้วเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันให้ข้อมูลกับคนอื่นด้วยเนาะ เผื่อมีคนอื่นอยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ใช่ป่ะ ถ้าอยากรู้ก็ดูยาวๆนะคะ คือบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ที่เราจะพูดเนี่ย มันเป็นความรู้ของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนที่รู้เยอะกว่าเรา หรือว่ามีตรงไหนที่เราอาจจะพูดผิดไป ก็สามารถคอมเมนต์ช่วยกันได้นะคะ ทีนี้ อ่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน บ้านหรือคอนโดดีกว่ากัน ที่ญี่ปุ่นนะ บ้านหรือคอนโดดีกว่ากัน ทั้งนี้ อ่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าแล้วแต่ว่าลักษณะสไตล์ชีวิตของคุณ คุณชอบแบบไหน คือถ้าอย่างเป็นบ้าน คุณก็จะมีที่ดิน มีตัวบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นคอนโดหรือแมนชั่นเนี่ย ก็ ก็แล้วแต่คุณก็จะไม่ได้ที่ดิน คุณก็จะได้แมนชั่นมาอยู่ ส่วนตัวของเรา เราอยู่เป็นแมนชั่น ถามว่าทำไม เพราะว่าเราอะเป็นคนขี้เกียจทำงานบ้าน <laughs> ฉันเป็นคนขี้เกียจทำงานบ้าน ฉันไม่ใช่คนมนุษย์ชาวสวนที่แบบต้องมาคอยดูแลบ้านหญ้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบริเวณรอบๆบ้านอะขี้เกียจทำ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบสนองเราสำหรับการมีบ้านเดี่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างคอนโดเป็นแมนชั่นที่เราอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะมีส่วนกลางที่เขาจะคอยดูบริเวณรอบๆให้ สวนนู่นนี่นั่นเขาก็มีคนจัดการให้หมดใช่ไหม เราก็แค่จ่ายเงินค่าส่วนกลาง แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะอะว่าง่ายๆ อืม เรื่องระบบความปลอดภัย มีกล้อง มีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีจัดการให้ แต่ถ้าคุณอยู่บ้านเดี่ยว คุณก็ต้องจัดการตรงนี้ด้วยตัวเอง ทั้งนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ ทีนี้ในส่วนของภาษี แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าแมนชั่นไม่เสียภาษีนะคะ แมนชั่นก็เสียภาษีเหมือนกัน แต่ว่าแมนชั่นเนี่ย อย่างเราอยู่เขตโยโกฮาม่า ก็จะเสียภาษีตามขนาดพื้นที่บ้านอืม ถ้าบ้านคุณกว้างคุณก็จะเสียเยอะ ถ้าบ้านคุณแคบคุณก็จะเสียน้อย ก็เหมือนกันนะคะ ภาษี อ่า บ้านเดี่ยวก็เหมือนกันกับแบบภาษีที่ลงที่ดินอะไรเงี้ย มันก็มีทั้งนั้นใช่ปะ แล้วก็เรื่องของความใกล้ไกลสถานี อันนี้ที่เราคุยกับน้องเขาเนี่ย ก็คือว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านหรือซื้อที่อยู่อาศัยในญี่ปุ่นเนี่ย แน่นอนว่าการที่มันอยู่ติดกับสถานีรถไฟก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคามันพุ่งสูงใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะสถานีแบบสถานีใหญ่หรือสถานีเล็ก คือถ้าสถานีใหญ่ สถานีใหญ่คืออะไรก่อน สถานีเล็กคืออะไรก่อนพี่ดิบ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีสถานีใหญ่สถานีเล็ก ที่ไทยอาจจะไม่มี ที่ไทยก็คือแบบรถไฟฟ้ามันจอดทุกสถานีถูกป่ะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยรถไฟมันไม่ได้จอดทุกสถานีเว้ยแก มันจอดแบบสมมติรถด่วนมันก็จะจอดเฉพาะสถานีสถานีใหญ่ๆ ถ้าเกิดว่าสถานีเล็กก็คือแบบคุณต้องนั่งรถ local ที่มันจะจอดทุกอันอะไรเงี้ย อืม เพราะนั้นน่ะสถานีใหญ่เนี่ย มันก็จะราคาสูงนะคะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้มันก็จะราคาสูง ถ้าเกิดว่าสถานีเล็กก็ราคาแพงนั่นแหละ แต่ว่าก็อาจจะไม่ราคาสูงเท่าสถานีใหญ่ แล้วทีนี้ ใครเจาะอะไรเนี่ย มึงได้ยิน มึงไปเจาะอะไรตอนนี้ แล้วทีนี้ ถ้าเราเลือกที่มันไกลหน่อย หมายถึงว่าไกลจากสถานีนิดนึง ก็ไม่ควรจะไกลมาก คือถ้าเอางี้ดีกว่า อย่างเอาเทียบของบ้านเราเลย บ้านเราเนี่ยอยู่สถานีใหญ่ แต่บ้านเราอ่ะ มันไกลออกมาจากสถานี ถ้านั่งรถบัสประมาณเจ็ดนาที แต่ถ้าเดินก็ประมาณสิบห้านาที ถ้าคนเดินเก่งเดินเร็วก็อาจจะแค่สิบนาที แต่ฉันเนี่ยเดินประมาณยี่สิบนาทีทีฉันเป็นคนเดินช้า แต่ขี่จากปกติเราจะขี่จักรยานไปไง ไปสถานีรถไฟแล้วก็ไปจอดแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้ สำหรับเราเนี่ย ห่างจากสถานีประมาณเนี้ย เอา เอานับขี่จักรยานหรือนั่งรถบัสก็แล้วกันนะ นั่งรถบัสประมาณเจ็ดนาทีอย่างเงี้ย แล้วรถบัสตรงบ้านเราอ่ะ มัน มันมีทุก เอ่อ ทุกๆสิบห้านาทีตรงบ้านเรานะ ถือว่าสะดวก ทีนี้คุณต้องดูว่าสถานีตรงบ้านคุณเนี่ย ถ้าต้องนั่งรถบัสหรือต้องเดินเนี่ย ถ้านั่งรถบัสเนี่ย มันจะแบบว่า รถบัสมีถี่แค่ไหน โอ้ย เจาะยังไม่เสร็จแล้วลูก รถบัสมีถี่แค่ไหน ถ้าสมมติว่าชั่วโมงละคัน ก็ถือว่าไม่สะดวก เพราะฉะนั้นต้องคิดไปถึง option สอง คือ option ของการขี่จักรยานถูกปะ ทีนี้ ถ้าสมมติว่า คิดแค่ว่าจะอยู่อาศัยเฉยๆ แล้วอยู่กันแค่สองคน คือน้องที่ถามเราเนี่ย เขาอ่า มีอยู่กับแฟนสองคนใช่ไหมคะ ยังเขาเรียกยังไม่มีลูก แล้วก็อาจจะมี มีแผนหรือมีแผนที่จะมีลูกลูกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ย แต่อย่างของเราอ่ะ เรามีลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดถึงสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัย เช่น อ่า ขนาดห้องกว้างไหม มีห้อง พอสำหรับลูกตอนโตไหม อ่า สวนสาธารณะแถวบ้านมีไหม โรงพยาบาล อ่า โรงพยาบาลเด็กอะนะ แล้วก็แบบร้านขายยา โรงเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันต้องดูแบบหลายๆอย่างในกรณีที่เราจะมีลูก หรือฉันมีลูกแล้ว ซึ่งใกล้ๆบ้านเราเนี่ย โรงเรียนก็มี เอ่อ โรงพยาบาลเด็กก็มี คอนโดข้างล่างเลย แล้วก็ เอ่ โรงพยาบาลผู้ใหญ่ก็มีเนอร์เซอรี่ก็มีสวนสาธารณะก็ใหญ่ คือมันค่อนข้างดีมากๆสำหรับคนที่มีลูกมีครอบครัวตรงคอนโดเราอะนะ ดีมากๆ ข้อเสียอย่างเดียวของที่นี่ที่หลายคนบอกว่ามันเป็นข้อเสียนั่นก็คือไกลจากสถานี แต่คำว่าไกลจากสถานีคือนั่งรถบัสเจ็ดนาทีอะแก แล้วรถบัสหนึ่งชั่วโมงมีสี่คันอะ สำหรับเราอะไม่ได้แย่ แล้วอย่างบ้านเราเงี้ยด้วยความที่มันเป็นสถานีใหญ่ใช่ป่ะ โอเคมันอาจจะดูบ้านนอกหน่อย คือพูดว่าโยโกฮาม่า แต่ฉันไม่ได้อยู่ในเมืองโยโกฮาม่าเลยนะ มันออกมานิดนึง แต่ถ้านั่งรถไฟอ่ะ เอาเฉพาะเวลาที่นั่งรถไฟนะ จากสถานีบ้านเราอ่ะ เข้าไปในโยโกฮาม่าเนี่ย ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเองนะ อืม ถ้าเข้าไปถึงโตเกียว นั่งรถไฟอย่างเดียวประมาณสี่สิบนาที สี่สิบห้านาทีประมาณนี้ไม่เกิน ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากนึกออกปะ ถามว่าทำไมผัวฉันถึงมาซื้อตรงนี้ คือเมื่อก่อนอะสามีเราอะเขาอะทำงานอยู่ตรงออฟฟิศเขาอยู่คาวาซากิ ใช่ไหม แล้วก็จะมี อ่า เขาเรียกอะไร จะมีแบบบางทีต้องมาโคงาน หรือบางทีต้องมาทำงานอีกที่หนึ่งตรงโยโกสุกะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยมันอยู่ตรงเลยโยโกฮาม่ามาหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดี ระหว่างไปคาวาซากิก็นั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมง ไปโยโกสุกะก็นั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนเนี้ย ก่อนโควิดอ่ะผัวฉันน่ะโดนย้ายไปทำงานที่อากิฮาบาระซึ่งก็แบบในเมืองโตเกียวเลยใช่ป่ะ โอเคนางก็แบบว่าจะต้องเผื่อเวลาออกจากบ้านแบบ ปกตินางจะแบบว่า ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ จากตอนที่ทำคาวาซากินะ ก็คือออกจากเวลาชั่วโมงหนึ่งอันนี้หมายถึงว่า door to door เลยนะ คือตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านไป แล้วก็แบบเท้าถึงที่ทำงานก็ door to door ประมาณหนึ่งชั่วโมง ทีนี้พอไปทำอากิฮาบาระก็เลยต้องบวกไปอีกครึ่งชั่วโมงเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอะต้องดูหลายๆอย่าง อย่างตัวของเราอย่างเงี้ย เป็นแม่บ้านใช่ไหม ขี่จักรยานไปส่งลูกไปรับลูกซื้อกับข้าวแถวนั้นอะไรเงี้ย มันก็แบบสะดวกมากๆสำหรับเรานะคะ แต่ว่าบางคนที่เขาอาจจะแบบว่า ไม่ชอบ ชอบอยู่ติดสถานี อ่ะ ข้อดีของการที่อยู่ติดสถานีคืออะไร หนึ่ง แน่นอนว่าติดสถานีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าบ้านคุณอยู่ติดสถานีเนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องมีรถยนต์เลยด้วยซ้ำ คือมันเดินทางสะดวกมาก แบบมันดีมากๆ ไม่ต้องมีรถเลย และการมีรถที่อยู่ติดสถาน เอ่อ การมีรถยนต์เนี่ย ถ้าคุณอยู่บ้านเดี่ยว คุณก็จะมีที่จอดรถที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนมาก แต่ถ้าคุณอยู่คอนโดเนี่ย คอนโดบางที่เขาขายให้คุณแค่คอนโดนะคะ เขาไม่มีที่จอดรถให้ ไม่มีที่จอดรถแปลว่าอะไร คุณก็ต้องไปเช่าที่จอดรถ คือบางคอนโดอ่ะ มันมีที่จอดรถแหละ แต่มันไม่ได้ขายพร้อมบ้าน คือคุณก็ต้องไปเช่าที่จอดรถต้องหา สมมติว่าแกเสีย อ่า ค่าเช่าบ้านเดือนละแสนเยนอย่างเงี้ย แกจะอยากมีรถ แกก็ต้องเสียค่าเช่าที่จอดรถอีกประมาณเดือนละสองหมื่น อ่ะ ประมาณเนี้ย สองหมื่นเยนราวๆนี้นะคะ ที่เคยได้ยินมานะ แต่อย่างคอนโดบ้านฉันเนี่ย ซื้อคอนโดหนึ่งหลังแถมที่จอดรถให้หนึ่งคัน โอ้โห ช่ำ คือดีมาก ไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถแล้ว แถม สมมติว่าฉันมีบ้าน ฉันซื้อคอนโดที่เนี่ย แต่ว่าฉันไม่มีที่จอด เอ้ย ฉันไม่มีรถ ฉันไม่ซื้อรถ เท่ากับว่าฉันมีที่จอดรถเหลือถูกปะ ฉันสามารถปล่อยให้คนอื่นเช่าได้นะเว้ย ไปติดต่อศูนย์กลางแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยบ้านฉันน่ะไม่ได้ใช้ที่จอดรถ มีใครอยากสนใจอยากเช่าไหม เพราะมันก็มีบางคนที่เขาแบบ เขาอยากซื้อรถสองคันอะไรเงี้ย เออ แล้วเขาหาที่จอดรถถูกๆอยู่ ก็มี แล้วค่าเช่าที่จอดรถที่เนี่ย ไม่แพง ฉันไปถามมาเหมือนกันเดือนละประมาณหมื่นเยน ซึ่งก็ถ้าเทียบกับ คอนโดอื่นๆที่เคยได้ยินมาก็ถือว่าถูกประมาณครึ่งหนึ่ง อืม ประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าคุณอยู่ในเขตโตเกียวที่แคบนะคะ บ้านแคบอยู่แล้ว โตเกียวแคบ แล้วก็ราคาสูงนะ หลังๆมาเนี่ยก็จะมี เอ่อ คอนโดที่ว่ามันเป็น เขาเรียกอะไร tower ที่เป็นสูงๆอะค่ะ tower mansion ที่แบบเป็น สี่สิบ สามสิบ ชั้นอะไรเงี้ยขึ้นไป ห้องเล็ก แต่ว่าทำเลดี อ่า วิวดี คือทุกอย่างดีหมด แต่ว่า อ่ะ มันแคบ ก็อาจจะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มี อ่า มี มีลูก plan ที่จะมีลูกอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณซื้อในนั้นเนี่ย ช่วงหลังๆมานะ ฉันสังเกตว่าค่า อสังหาริมทรัพย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันราคามันพุ่งสูงขึ้นมากๆนะคะ ในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ไม่รู้ฉันเคยทำคลิปไหม แต่ว่าก่อนหน้านี้ ประมาณสักห้าปีที่แล้วอะ ประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ย ถ้าคุณซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นนะ แล้วไม่ได้แบบทำเลทอง ไม่ได้แบบที่ดีมาก ไม่ได้ในโตเกียว ไม่ได้แบบติดสถานีใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ จะบอกว่าซื้อสมมติว่าซื้อสี่สิบล้านอะไรเงี้ย คุณไม่มีทางเวลาคุณจะขายนะ คุณไม่มีทางที่จะขายได้ในราคาเดิมเลย จริง ราคามันจะตกลงเว้ย ซึ่งประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วอ่ะ มันคือมันเป็นเรื่องปกติมากที่ราคามันจะตกลงใช่ป่ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า เออ เออ ราคามันไม่ขึ้น มันไม่เหมือนที่ไทย ที่ไทยมันแบบว่าราคามันจะพุ่งขึ้นอะไรเงี้ย ซื้อแล้วราคายังไงมันก็ขึ้น ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ แต่หลังๆมาเนี่ยคือแบบราคามันขึ้นมากแก ราคามันขึ้นมาก ฉันน่ะ คอนโดที่ฉันอยู่เนี่ยนะ ก่อนหน้าเนี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเคยอยากจะ อยากจะเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนห้อง คือไม่ได้ ไม่ได้ออกจากคอนโดเดิมหรอก คือเราค่อนข้างชอบที่นี่ อยากจะเปลี่ยนห้องให้มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเรามีลูกสองคนเนี่ย เราก็กะว่าเราอยากได้สามห้องนอน คือตรงเนี้ยเรา เรามีสองห้องนอนใช่ไหมคะ อยากได้สามห้องนอน ก็ดูจะเปลี่ยน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือตังค์ไม่มี <laughs> คือแบบมันต้องให้วางเงินสดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นนะลูกกับผัวคือผัวกูก็ไม่ได้รวยผัวกูไม่มีตังค์ กูก็ไม่มีตังค์เหมือนกันก็เลยแบบเออไม่ได้ซื้อตอนนั้นนะคะก็ปล่อยไป แต่ตอนนั้นเนี่ย มันเลยทำให้เป็นช่วงเวลาที่เราอะมี ถึงขั้นประเมินไอ้นี่เลยนะคะประเมินราคาว่าบ้านตัวเองอะถ้าขายขายหลังนี้เราไปซื้อห้องนู้นอะจะต้องเราจะขายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือจะบอกว่าสมมติว่าบ้านเราอะซื้อมาสมมติเราซื้อมาสี่พัน สี่พัน สี่พันหมื่น สี่สิบล้านเหรอเออสี่สมมตินะสมมติว่าซื้อมาสี่พันหมื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ใช้อยู่มาประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ปีใช่ไหม ขายเนี่ยซื้อมาสี่พันเนี่ยขายได้อยู่ที่ประมาณ สามพันสอง หรือไม่ก็ ขายดีแบบดีดีราคาดีเลยคือ สามพันห้าร้อย ไม่เกินนี้แน่นอน สามพันห้าร้อย ไม่เกินอืมนี่คือบ้านฉันน่ะตึกฉันน่ะมีสิบชั้นนะ แล้วฉันอยู่ชั้นที่เก้า ที่ญี่ปุ่นยิ่งสูงยิ่งยิ่งสูงยิ่งแพงนะคะ อันที่อยู่ข้างล่างก็จะแบบถูกลงมาหน่อย ขนาดณตอนนั้นนะยังขายได้แค่ สามพันห้าร้อย ฉันก็แบบอือหือ อือหือแต่ว่า anyway ตอนนั้นก็คือแบบไม่มีปัญญาไปเอาเงินดาวไปวางเขาเขาจะเอาเงินสดไงไม่มีเงินสดไปวางก็เลยแบบ ถอนหายใจแล้วก็ต้องยอมแบบปล่อยมันไปนะคะบ้านหลังนั้น แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองฉันน่ะไปเดินข้างล่างเนี่ยตึกที่ที่บ้านที่อยู่เนี่ยแล้วเวลามันจะมีห้องปล่อยอ่ะเขาจะมีป้ายมาติดเนาะแบบเป็น open room อะไรเงี้ยใครอยากไปดูก็ไปดูได้แล้วเขาก็มีราคามาฉันก็เดินไปส่องโอ้โหขาย สามพันห้าร้อย คือราคาแม่งตัวใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยกูก็เดินไปดูใกล้ๆว่าแบบโห สามพันห้าร้อย ห้องใหญ่แค่ไหนวะปรากฏว่าห้องอ่ะไซส์แค่ประมาณแปดสิบเองนะแปดสิบตารางเมตรอ่ะอืม แต่ราคา สามพันห้าร้อย แล้วก็อยู่แค่ชั้นสามเองอ่ะ แล้วฉันก็แบบเฮ้ยทำไมมันแพงจังเลยวะคือถ้าห้องที่อยู่ประมาณชั้นสามแล้วไซส์แปดสิบอ่ะห้าปีที่แล้วอ่ะมันอยู่แค่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย เองนะเออแล้วเราก็เลยแบบโหอย่างเงี้ยถ้าเป็นบ้านเราอ่ะที่ไซส์ใหญ่กว่านั้นอ่ะแล้วอยู่ชั้นบนอ่ะฉันไม่ขายได้ราคาเท่าเท่าเดิมเลยเหรอวะซึ่งจริงมันมีห้องนึงที่ขายแล้วราคา อ่าอยู่ชั้นสูงเหมือนเราแล้วก็ไซส์ห้องเท่าเราขายได้ สี่พัน กว่าคือแบบ <laughs> เหี้ยได้กำไรแล้วอ่ะคือราคามันค่อนข้างสูงทีนี้ ย้อนกลับมาว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านอ่ะ ถ้าคิดว่าอาจจะมีการคือเหมือนเหมือนไม่ได้ซื้อแค่อยู่อาศัยเฉยๆซื้อเหมือนเป็นการลงทุนด้วยอีกนัยหนึ่งคือถ้า ขายแล้วได้กำไรก็ขายแต่ถ้าขายแล้วไม่ได้กำไรอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ติดสถานีอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าแพงหน่อยมันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่า ก็อยู่ติดสถานีดีกว่า อันนี้ในความรู้สึกเรานะ ถ้าไม่คิดจะมีลูกอะไรเงี้ย ก็อยู่อยู่ติดสถานีน่าจะดีกว่า แต่อย่างเราเงี้ย เราอยู่ไกลสถานีออกมา ถามว่าลำบากมากไหม ไม่ได้ลำบากมากสำหรับเรา ไม่ได้ลำบากนะคะ แบบขี่จักรยานอะไรเงี้ย ไม่ไม่ลำบากเลย แต่ทั้งนี้คุณก็ต้องดูว่า ถ้าคุณไม่ขี่จักรยานอะแล้วคุณต้องเดินอะ แล้วคุณต้องนั่งรถบัสอะรถบัสมีถี่แค่ไหน เดินเหนื่อยแค่ไหน แล้วที่ทำงานคุณจากสถานีอะไกลแค่ไหน คือถ้าแบบสมมติมึงทำงานมาเดินในที่ทำงานก็ขาลากแล้ว ยังจะต้องมาเดินกลับบ้านอีกยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย คือแบบ เหนื่อยไง เออ มันก็เลยต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันเนาะว่าแบบ อะไรอันไหนที่แบบเหมาะสมกับเราที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละเรื่องเรื่องที่จอดรถด้วย เรื่องสาธารณูปโภค แล้วก็เอ่อดูดูรอบๆด้วยนะคะ สภาพสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านเราอะไรเงี้ยว่า มันมันมีอะไรชุมชนแถวนั้นเขาเป็นยังไง เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมี แหล่งคนรวย แหล่งคนจน แหล่งที่แบบบางที่ก็แบบคนต่างชาติอยู่เยอะ ถ้าสมมุติว่าเรา ชอบที่จะอยู่ในหมู่คนต่างชาติ เราก็อาจจะไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่าถ้าเราสมมติว่า ตรงนั้นมีแบบชาวจีนอยู่เยอะ แล้วถ้าคุณแบบไม่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้ๆชาวจีน ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยอยากอยู่ เพราะว่าคนจีนน่ะ เขาชอบซื้ออสังหา แต่เขาไม่ได้อยู่เองไงแก คือเขาซื้อแล้วเขาลงทุน แล้วเขาก็แบบทำเป็น Airbnb อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าดูถูกคนจีนหรืออะไรนะ แต่ว่าการที่คุณน่ะไปอาศัยอยู่ในแมนชั่นหรือคอนโดที่เขาเปิดเป็น Airbnb เนี่ย ข้อเสียก็คือว่ามันจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาเดินรวมอยู่ในคอนโดคุณไม่ซ้ำหน้าตลอดนึกออกปะ เออ คือแบบ คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันมันจะปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นใครก็ไม่รู้มาจากต่างประเทศ แล้วก็เปลี่ยนคนวนไปเรื่อยๆ มาจากประเทศไหนบ้างคุณก็ไม่รู้ ใช่ปะเออ อย่างคอนโดเราเนี่ย ห้ามทำนะคะ คอนโดเรามีติดป้ายเลยว่า ห้ามทำไม่ให้ทำ ที่นี่ขายเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัย ไม่ได้ขายเพื่อให้ทำธุรกิจโรงแรม เออ มันก็ต้องดูดูตรงนี้ด้วยว่าแบบ เมื่อเช้าเนี่ยฉันเพิ่งเห็นข่าวเลยคนจีนไปซื้อเอ่อไปซื้อบ้านแถวไหนนะอาซากุสะหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ แล้วก็แล้วก็มีแบบ กว้านซื้อแล้วก็จะทำเป็น Airbnb แล้วก็ที่มีปัญหาเดียวกันที่โอซาก้าด้วยป่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน ต้องดูหลาย ๆ อย่างค่ะ สภาพแวดล้อมแล้วก็เรื่องของ อ่า ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ อันนี้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นลักษณะของชาวเมือง เป็นชาวอยู่ในแบบเป็น city girl นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างโตเกียวจิบะ จิบะที่แบบมาฝั่งนี้หน่อยนะ ฝั่งโตเกียวอะ โตเกียวจิบะ คานากาวะก็คือจังหวัดเราอะไรเงี้ย ก็จะเป็นโซนที่เป็นแบบเป็นเมืองหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูภัยธรรมชาติมีอะไรบ้างอะส่วนมากก็แผ่นดินไหว น้ำท่วมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้ำท่วมเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเขาก็ค่อนข้างรับมือดี ดังนั้นเรื่องน้ำท่วมที่ควรจะต้องระวังคือถ้าบ้านคุณอยู่ใกล้ใกล้แม่น้ำ ไอ้แม่น้ำที่แบบกว้างๆอ่ะ แล้วตอนหน้าร้อนมันจะเหือดเหือดแล้วแบบที่พื้นที่เหือดเหือดตรงนั้นเขาเอามาทำเป็นสนามนู่นสนามนี่นะ แต่ว่านั่นน่ะเวลาที่น้ำมันท่วมจริงๆอะค่ะ จะบอกว่าไอ้สนามที่มึงเห็นโล่งๆสันเขื่อนที่เราที่มันสูงๆเวลาละครซีรีส์ชอบไปถ่ายแล้วเดินตามสันเขื่อนอะเวลาน้ำท่วมคือแม่งมันขึ้นถึงนั้นเลยนะ คือมันขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีบ้านที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น ถามว่าวิวดีไหมวิวดีมากเวลาน้ำไม่ท่วมคือแบบพี่อากาศดีวิวดี คุณสามารถไปวิ่งเล่นขอบเขื่อนได้คือมันดีมากๆ แต่เวลาน้ำท่วม คุณต้องระวังกรณีที่บ้านอยู่แมนชั่นชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าน้ำมันล้นลงมา น้ำท่วมนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่แมนชั่นแล้วแบบอยู่ชั้นอยู่ชั้นสูงๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะรอด เออ ก็หมายถึงว่าน้ำก็จะไม่ท่วมตัวเองอะไรเงี้ย และอยู่ใกล้ทะเลหรือเปล่า ใช่ไหมสึนามิ อ่ะ ต้องดู ถ้าบ้านอยู่ใกล้ทะเล ก็ต้องคิดแหละว่า ใกล้ทะเลเนี่ยอยู่สูงหรือเปล่า อยู่สูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่ ถ้าสึนามิมาคุณต้องหนียังไง อะไรเงี้ย ก็คือต้องดูตรงนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือในเมืองอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานี้ แต่ถ้าออกไปข้างนอกนิดนึง ต้องดูเรื่องภูเขา ไอ้ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ฮวงจุ้ยดี ข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าเป็นทะเลอะไรเงี้ย มึงที่ญี่ปุ่นไม่ <laughs> ไม่ได้นะ ที่ญี่ปุ่นต้องดูเป็นพื้นที่พื้นที่ไปนะคะ คือข้างหน้าเป็นทะเลเสี่ยงโดนสึนามิ ข้างหลังเป็นภูเขาเสี่ยงดินถล่ม เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยดินถล่มบ่อยนะ เวลาน้ำท่วม เอ้ย เวลาฝนตกเยอะๆ แล้วแบบว่าดินมันสไลด์ลงมาทั้งแผงอะค่ะ อันเนี้ยก็ต้องดู ต้องไปดูแผนที่ จะบอกว่าซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นเขาจะมีแผนที่ เขาเรียกอะไร hazard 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 map อะไรประมาณเนี้ย คือแผนที่ที่แบบบ้านที่เราจะซื้อเนี่ย มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราอะต้องไปดูตรงนั้น แล้วก็แบบเปรียบเทียบ คือซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ใช่ดูแค่ทำเลแบบนั้นอย่างเดียว ต้องดูหลายๆอย่างรวมกัน ไหนจะเรื่องของ เอ่อ ทิศของพระอาทิตย์ด้วยนะ ว่าบ้านเราห้องนั่งเล่นหันไปทางทิศไหน อันนี้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยอะไรใดๆนะ แต่มันเป็นเรื่องของ เอ่อ แสงแดดที่จะเข้ามาในบ้านของเรา เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันมีสี่ฤดูถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหน้าหนาวอะ ถ้าเกิดว่าบ้านคุณอะ ห้องนั่งเล่นหรือฉันแนะนำว่าให้ดูห้องนั่งเล่นนะ เพราะว่าส่วนมากอะ ห้องนอนเราก็จะใช้แค่นอนอย่างเดียวใช่ปะ อย่างบ้านเราอะ ห้องนอนตอนกลางวันไม่โดนแดดนะคะ อืม แต่ว่าห้องนั่งเล่นที่บ้านเราอะ ตอนกลางวันโดนแดด แดดแรงเลย ข้อเสียไหมนะ ข้อเสียก็ได้ ข้อเสียก็คือว่าเวลาหน้าร้อนนะคะ มันโดนแดดมันก็ร้อนไง แต่ว่าหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันมีแค่สองเดือน นอกนั้นมันเป็นอากาศเย็นใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาอากาศเย็นแล้วห้องนั่งเล่นโดนแดดทำให้ห้องอุ่น ห้องอุ่นแปลว่าเราก็ไม่ต้องเปลืองค่าแก๊ส ค่าแก๊สที่เปิดให้ห้องอุ่นนะคะ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟเปิดแอร์ อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องดูอย่างบ้านเราอะ ห้องนอนเนี่ยหน้าหนาวหนาวชิบหายเลยนะ หน้าหนาวหนาวมาก แต่ว่าคือมันไม่โดนแดดใช่ปะ แต่ว่าตอนคืนอะ อย่างบ้านเราอะ เราจะใช้ ห้องนอนเราอะ เราใช้ผ้าห่มไฟฟ้า คือผ้าห่มไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เอามาห่มนะ ที่ฉันใช้อะ คือฉันใช้ปูบนที่นอน เอาผ้าห่มไฟฟ้าปู แล้วก็มันจะมีผ้าที่แบบเป็นขนๆอะ อืม ปูทับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ก่อนจะนอนเนี่ย ก็จะเอาผ้าห่มใหญ่ๆใช่ไหมคะ ผ้านวมอะวางข้างบน เท่ากับว่าชั้นล่างเป็นผ้าห่มไฟฟ้า แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งเป็นผ้าขนๆ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเป็น เอ่อ ผ้านวม ก่อนจะเข้ามานอนสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย ฉันจะมาเปิดผ้าห่มไฟฟ้าทิ้งไว้ พอเปิดผ้าห่มไฟฟ้าทิ้งไว้เนี่ย มันจะทำให้อุ่นไปยันผ้านวมอ่ะ อืม จริง อุ่นไปยันผ้านวมเลย แล้วก็พอเข้าไปนอน พอมันจะมานอนปุ๊บเนี่ย มันก็จะอุ่นแล้ว แล้วก็แบบนอนอยู่ในนั้น สักประมาณ เรามันตั้งเวลาได้ ผ้าห่มไฟฟ้านะคะ มันตั้งเวลาได้ เราก็จะตั้งเวลาไว้แค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วให้มันปิด แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย คือร่างกายเราอะ พอมันอุ่นแล้วอะ แล้วผ้านวมที่มันเป็นแบบดีๆนะ ผ้าขนเป็ดอะไรเงี้ย มันก็จะรักษาความอุ่นให้เราได้อยู่แล้ว ก็คือแบบ ก็คือเปลืองไฟแค่ตอนอุ่นนั้นนิดเดียว เพราะว่าถ้าคุณเปิดแอร์ที่มันเป็นแอร์ลมร้อนอะ จะบอกว่าอากาศญี่ปุ่นตอนเวลาหน้าหนาวคือมันแห้งมาก แล้วเวลาอากาศแห้งคุณก็จะแบบจมูกก็จะแห้งก็ไม่สบายอีก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีเครื่องไอ้ที่แบบพ่นลมอะ อะไรเงี้ย คือแบบมันต้องดูหลายๆอย่าง แล้วชีวิตส่วนมากก็คืออยู่ห้องนั่งเล่น หมายถึงว่าชีวิตที่ไม่ใช่ตอนนอน นอนก็แปดชั่วโมงใช่ปะ แต่เวลาอยู่ห้องนั่งเล่นเงี้ย มันใช้เยอะกว่าดูทีวีนู่นนี่นั่น ก็แนะนำว่าให้เลือกห้องที่ตอนกลางวันรับแดด เพราะว่าไหนจะตากผ้าอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้อง <laughs> ชีวิตแม่บ้านเราก็ต้องคิดหลายๆอย่าง ช่วยได้ไหมวะเนี่ย ตอบคำถามน้องไหมคะ <laughs> ถ้าน้องมาดูแล้วคอมเมนต์หน่อยว่าว่ามันช่วยตอบคำถามไหม แล้วส่วนใครที่แวะมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วมีคำถามหรืออะไรเงี้ยก็ก็ถามได้ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับการที่จะซื้อบ้านอยู่ตรงไหน คุณชอบบ้านแบบไหน ชอบบ้านเป็นเดี่ยวเป็นหลังๆ หรือว่าชอบแบบคอนโดหรือแมนชั่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย และสำหรับน้องที่ถามมานะ ที่ว่าพี่ดิบลำบากมากไหมกับการอยู่ไกลจากสถานีพี่ก็บอกเลยว่าสำหรับพี่แล้วพี่ไม่ลำบากเพราะพี่ชินแล้ว อย่างที่บอกนะคะ จักรยานมีแล้วรถบัสมีค่อนข้างเยอะ อืมนั่นแหละไปละขอบคุณมาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มยอด engagement ให้กับคลิปของดิฉัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเมามอยเมาเมาเมา